สวัสดีค่ะ รับชมรายการ วี อาร์ Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันกนณัฐพรนิพัฒน์กุลค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกเดินทางเยือนสาธารณรัฐอินโดนีเซีย สานสัมพันธ์งานทหาร การฝึกศึกษา ความร่วมมือระดับอาเซียน และพัฒนาภูมิภาคอย่างยั่งยืนค่ะ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก เดินทางเยือนสาธารณรัฐอินโดนีเซียอย่างเป็นทางการ ตามคำเชิญของกองทัพบกอินโดนีเซียโดยผู้บัญชาการทหารบกได้เยี่ยมคำนับพลเอกดูดุง อับดุลรัตมาน ผู้บัญชาการทหารบกอินโดนีเซีย ณ กองบัญชาการทหารบกกรุงจาการ์ตา ในการหารือร่วมกับพลเอกดูดุง อับดุลรัตมานในครั้งนี้ ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ด้านการทูตระหว่างไทยกับสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ทั้งในระดับรัฐบาลและความสัมพันธ์ด้านการทหาร ผ่านกลไกการจัดทำแผนงานความร่วมมือแบบทวิภาคี ภายใต้กรอบความร่วมมือคณะทำงานความร่วมมือระหว่างกองทัพบกไทย และกองทัพบกอินโดนีเซีย หรือ Thai Indonesian Army Joint Working Group ซึ่งได้ดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ มีแผนงานที่สอดรับกับประเด็นความมั่นคงในกรอบความร่วมมืออาเซียน ผู้บัญชาการทหารบกชื่นชมการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของกองทัพบกอินโดนีเซีย ที่มีความก้าวหน้ารวมไปถึงความร่วมมือในการเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพ ผ่านการแลกเปลี่ยนการเยือนระดับผู้บังคับหน่วย และผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ รวมทั้งการแลกเปลี่ยนการฝึกศึกษา ทั้งในระดับโรงเรียนเสนาธิการทหารบก โรงเรียนเหล่าสายวิทยาการ และการศึกษาดูงานสำหรับนักเรียนนายร้อย โดยจะมีการหารือในประเด็นดังกล่าว ในเวทีการประชุม Army Working Group ครั้งที่ สิบเจ็ด ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในห้วงเดือนสิงหาคมนี้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางเยือนหน่วยรบพิเศษ โคปาซัส ซึ่งเป็นหน่วยรบหลักของกองทัพบกอินโดนีเซีย ที่มีเกียรติประวัติในการรบอย่างยาวนาน และมีส่วนสำคัญในภารกิจรักษาความมั่นคงภายใน โดยผู้บัญชาการทหารบกได้พบปะหารือกับพลตรีเดดดีซูยาดี ผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษอินโดนีเซีย และได้มีการกล่าวถึงความร่วมมือในการสร้างความมั่นคงในระดับภูมิภาค สร้างความพร้อมรับมือภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ เพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยในภูมิภาคอย่างยั่งยืน ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวถึงการฝึกผสมหน่วยรบพิเศษ ระหว่างกองทัพบกไทยกับกองทัพบกอินโดนีเซีย ภายใต้รหัสไทเกอร์ ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีค่ะ ครอบคลุมเนื้อหาการฝึกแลกเปลี่ยนความรู้ และความชำนาญยุทธวิธีการรบในป่าภูเขา และการกระโดดร่มของหน่วยรบพิเศษ เพิ่มขีดความสามารถในการตอบสนองต่อภารกิจได้เป็นอย่างดีตลอดมาโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสำนักงานผู้ช่วยทูตทหารบก ประจำกรุงจาการ์ตา โดยสำนักงานทูตของไทยและผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้งสามเหล่าทัพ ปฏิบัติงานภายใต้การบริหารจัดการในรูปแบบทีมไทยแลนด์ ในสำนักงานเดียวกัน ณ สถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงจาการ์ตาค่ะ ทั้งนี้ราชอาณาจักรไทยมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับสาธารณรัฐอินโดนีเซียมาอย่างยาวนานถึง เจ็ดสิบสาม ปี การเดินทางเยือนสาธารณรัฐอินโดนีเซียของผู้บัญชาการทหารบกในครั้งนี้ถือเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างสองกองทัพขยายความร่วมมือในมิติด้านความมั่นคงการฝึกศึกษาการพัฒนากำลังพลและความร่วมมือในระดับสากลซึ่งผู้บัญชาการทหารบกได้เชิญผู้บัญชาการทหารบกอินโดนีเซียเข้าร่วมการประชุมผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งกองทัพบกไทยจะเป็นเจ้าภาพและจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจัดพิธีบำเพ็ญกุศลพร้อมทั้งจัดนิทรรศการและเปิดพระตำหนักเพชรรัตน์เพื่อร่วมระลึกถึงพระเกียรติคุณของสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ พลเอกอุกฤษบุญตานนท์เลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีณพระตำหนักเพชรรัตน์กอรมนส่วนกลางซึ่งเคยเป็นที่ประทับพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีโดยได้ประกอบพิธีสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์สิบรูปและทอดผ้าไตรบางสุกุลแด่คณะสงฆ์จากนั้นเลขาธิการกอรมนได้ร่วมรับชมนิทรรศการในพระตำหนักเพชรรัตน์ซึ่งได้จัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของพระตำหนักเพชรรัตน์ค่ะ รวมถึงพระราชประวัติของสมเด็จเจ้าฟ้าพระราชธิดาพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ทรงเยาว์วัยจนกระทั่งทรงเจริญพระชนมายุโดยพระองค์ท่านได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะผู้แทนของพระองค์ตลอดพระชนชีพจนกระทั่งสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ได้เสด็จสู่สวรรคาลัยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยกอรมนได้มีการปรับปรุงและดูแลรักษาพระตำหนักเพชรรัตน์ให้ดำรงสภาพเดิมไว้อย่างมากที่สุดทั้งยังมีการรวบรวมพระราชประวัติของสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ตลอดจนเรื่องราวของพื้นที่แห่งนี้เพื่อให้ข้าราชการกอรมน ตลอดจนประชาชนทั่วไปได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้พระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนและประเทศชาติมาอย่างยาวนานซึ่งจะช่วยสร้างจิตสำนึกในการเป็นพลเมืองที่ดีของชาติและการทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดค่ะ กองทัพบกจัดกิจกรรมอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ด้วยกองทัพบกได้จัดกิจกรรมอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษาและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้าสิบเก้า รูประหว่างวันที่ สิบแปด กรกฎาคมถึงวันที่ สี่ สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดบวรนิเวศราชวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครค่ะ ในวันนี้ได้มีพิธีมอบพระไตรและพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติที่ห้องอเนกประสงค์ชั้นสองอาคารหนึ่งร้อยปีวัดบวรนิเวศราชวรวิหารโดยมีพลโทนิรันดรศรีคชารองเสนาธิการทหารบกเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีทางนี้กองทัพบกได้จัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรวมทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมให้กำลังพลของกองทัพบกได้มีส่วนร่วมในการแสดงความจงรักภักดีถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาตามแนวทางที่ถูกต้องอย่างแพร่หลาย แม่ทัพภาคที่สี่เข้าเยี่ยมให้กำลังใจและติดตามอาการบาดเจ็บของกำลังพลหลังเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะซึ่งขณะนี้ค่ะกำลังพลดังกล่าวมีอาการดีขึ้นแล้วแล้วก็กลับมาพักฟื้นอย่างโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธค่ะ ที่โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เยี่ยมให้กำลังใจและติดตามอาการของอาสาสมัครทหารพรานอาสือรีบูงอตันหยงกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่กองร้อยทหารพรานที่ สี่แปดหนึ่งสอง ในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหลังจากได้รับการผ่าตัดขาเหนือเข่าทั้งสองข้างและรับการรักษาตัวจนพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากองทัพภาคที่สี่ได้มีการประสานส่งตัวกลับมาพักฟื้นยังโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธเพื่อเตรียมที่จะใส่ขาเทียมหลังบาดแผลเข้าที่ค่ะ แม่ทัพน้อยที่หนึ่งได้มอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ตามโครงการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย พลโทชิสนุพงษ์รอดสิริแม่ทัพน้อยที่หนึ่งเป็นประธานในพิธีมอบบ้านตามนโยบายโครงการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสตามชุมชนแออัดในพื้นที่จังหวัดราชบุรีรวมทั้งสิ้นสองหลังค่ะโดยหลังแรกนะคะได้มอบบ้านให้กับนายประสิทธิ์สวัสดิชัยอายุ เจ็ดสิบสอง ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งทับหนึ่ง หมู่ที่สอง พงสวายอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีโดยมีพันเอกสตายุจันตาสาลาเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สิบหกพร้อมด้วยนายสุธีเล้าสุบินประเสริฐในอำเภอเมืองราชบุรีและจิตอาสาในพื้นที่เข้าร่วมพิธีค่ะ ทางนี้มณฑลทหารบกที่ สิบหก ได้เข้าประเมินสภาพบ้านเดิมซึ่งเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูงสภาพเก่าชำรุดทรุดโทรมทั้งหลังไม่เหมาะต่อการเข้าพักอาศัยจึงได้มีการดำเนินการรื้อถอนและสร้างใหม่ทั้งหลังซึ่งก็ใช้เวลาดำเนินการทั้งสิ้น สิบหก วันค่ะ จากนั้นแม่ทัพน้อยที่หนึ่งได้มอบบ้านหลังที่สองให้กับนางสาวทัศนีเพชรจันทร์อายุห้าสิบสองปีณบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่เจ็ดตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีโดยสภาพบ้านเดิมเป็นบ้านปูนชั้นเดียวผนังก่ออิฐบล็อกแบบก่อเองไม่แข็งแรงส่วนโครงสร้างเป็นเหล็กเริ่มมีการผุพังทั้งกระเบื้องหลังคาบางส่วนก็ชำรุดไม่มีประตูและหน้าต่างจนไม่สามารถพักอาศัยได้ค่ะทางมณฑลทหารบกที่สิบหกจึงจัดกำลังพลเข้ารื้อถอนและก่อสร้างรวมใช้เวลาทั้งสิ้น ยี่สิบห้า วัน สำหรับโครงการดังกล่าวนะคะเป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพภาคที่หนึ่งกับกรุงเทพมหานครและ ยี่สิบห้า จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่หนึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนมีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขณะที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมาพลโทธวัชชัยแจ้งประจักษ์แม่ทัพน้อยที่สองได้นำกำลังพลพร้อมสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพน้อยที่สองจัดกิจกรรมมอบความสุขสู่สังคมทำบุญเลี้ยงอาหารกลางวันและไอศกรีมให้กับนักเรียนผู้ที่มีปัญหาทางสายตาและการมองเห็นเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองทัพน้อยที่สองครบรอบปีที่สามสิบห้า ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้แม่ทัพน้อยที่สองค่ะได้มอบทุนการศึกษาพร้อมทั้งเสื้อผ้าให้กับเด็กนักเรียนเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองและได้นำปฏิทินตั้งโต๊ะไม่ใช้แล้วไปมอบให้กับทางโรงเรียนนะคะเพื่อให้โรงเรียนได้นำไปใช้ในการจัดทำสื่อการเรียนการสอนให้กับน้องๆผู้มีปัญหาทางสายตาและการมองเห็นเพื่อสร้างกำลังใจให้กับเด็กนักเรียนบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะ กองทัพภาคที่หนึ่งได้ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดสระแก้วจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พลตรีวรยศเหลืองสุวรรณรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนกว่า หนึ่งพันสองร้อย รายเข้าร่วมในพิธีค่ะ ทางนี้รองแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้ถวายราชสักการะและกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมทั้งกล่าวปฏิญาณตนของมวลชนจิตอาสาซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ก็ประกอบไปด้วยการปลูกต้นรวงผึ้งจำนวน สิบห้า ต้น ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ตัว กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพื้นที่สวนเฉลิมพระเกียรติ และการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว โครงการปลานิลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและประวัติความเป็นมาการก่อตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชทั่วประเทศ รวมถึงการออกหน่วยบริการประชาชนของหน่วยงานต่างๆเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแสดงถึงพลังความสามัคคีของหน่วยงานราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงงานหนักตามพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดเพื่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่ามาโดยตลอด กองทัพภาคที่หนึ่งได้จัดการบรรยายในหัวข้อพระราชประวัติบุญญาธิการพระอัจฉริยภาพพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเพื่อให้กำลังพลได้รับทราบถึงพระราชประวัติและสามารถนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับครอบครัวต่อไปได้ค่ะ กองทัพภาคที่หนึ่งได้จัดการบรรยายพิเศษเพื่อเสริมสร้างอุดมการณ์และความรักชาติในหัวข้อพระราชประวัติบุญญาธิการพระอัจฉริยภาพพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบโดยมีนายกองเอกธารณาคชเสนีเป็นวิทยากรบรรยายให้กับผู้บังคับบัญชากำลังพลพนักงานราชการและลูกจ้างของหน่วยขึ้นตรงกองบัญชาการกองทัพภาคที่หนึ่งและหน่วยขึ้นตรงกองบัญชาการกองทัพภาคที่หนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมทั้งสิ้นสามร้อยนายค่ะเพื่อให้กำลังพลได้รับทราบถึงพระราชประวัติและพระมหากรุณาธิคุณที่พระมหากษัตริย์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเพื่อให้กำลังพลนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับครอบครัวซึ่งภายหลังการบรรยายนะคะพลตรีสราวุธชัยสิทธิ์รองแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นผู้มอบของที่ระลึกให้กับวิทยากรค่ะ สำหรับนายกองเอกธารณาคชเสนีปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนที่ปรึกษากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองและยังเป็นอาจารย์กิตติมศักดิ์ของกองทัพอากาศทำหน้าที่เป็นวิทยากรบรรยายเรื่องประวัติศาสตร์ของชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ให้กับนักเรียนนักศึกษาและข้าราชการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงปัจจุบันค่ะ
คนเพียงคนเดียวก็มิอาจชูเชิดสถาบันหลักของชาติไว้ได้ เยาวชนคนไทยจึงต้องร่วมกันสร้างจิตสำนึกที่ดีให้แก่สถาบัน อาทิ การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง การเชิญชวนผู้อื่นให้เข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสถาบันหลักของชาติ หรือแม้กระทั่งการประกวดสุนทรพจน์ในวันนี้ ก็เป็นหนึ่งวิธีในการสร้างจิตสำนึก และปลูกฝังค่านิยมการรักสถาบันในวงกว้างมากยิ่งขึ้น ชาติจะลือเลื่องศาสนาจะเฟื่องฟู พระมหากษัตริย์จะอยู่คู่แผ่นดินไทยไปตราบนาน หากเยาวชนต้นกล้าไทยในวันนี้ตระหนักดีถึงความมั่นคงของชาติในอนาคต เยาวชนทุกคนจึงต้องเรียนรู้ รักษาและร่วมสร้างตามหลักปฏิบัติ เพื่อให้ประเทศไทยมีความมั่นคงและยั่งยืนธงไตรรงค์คงสะบัดพัดปลิวไหว ชื่นหัวใจใครยนแสงสุขี สถาบันชาติเยาวชนไทยใจภักดี ให้ธำรงคงปฐพีนิรันดร์กาล
กองกำลังผาเมืองได้ร่วมกับกองทัพลาวจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์นะคะลาดตระเวนตามลำแม่น้ำโขงทางด้านของจังหวัดเชียงรายค่ะ พลตรีสุภฤกษ์สถาพรผลผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองหัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาวร่วมกับพันเอกทองไขศรียาลาดหัวหน้าการทหารกองบัญชาการทหารแขวงบ่อแก้วสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวร่วมจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ทั้งสองฝ่ายจัดการลาดตระเวนร่วมตามลำแม่น้ำโขงบริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายซึ่งการปฏิบัติการดังกล่าวค่ะเป็นการร่วมมือกันของทหารทั้งสองประเทศในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารและร่วมปฏิบัติการในการสกัดกั้นยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่ชายแดนไทยลาวเพื่อเป็นการป้องกันการนำพาสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเข้ามาในประเทศและพื้นที่ตอนในของทั้งสองประเทศ พลตรีนรทิพย์โพยนอกผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีประชุมแผนยุทธการที่บัญชาการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างการลักลอบกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนในพื้นที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬในลักษณะเน้นการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานส่วนราชการในพื้นที่โดยเน้นการปฏิบัติงานเชิงรุกทางด้านการข่าวด้านยุทธวิธีและด้านกิจการพลเรือนค่ะ สำหรับการเปิดที่บัญชาการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีในครั้งนี้ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีต้องการขับเคลื่อนในการป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนในทุกรูปแบบซึ่งจะดำเนินการในทุกพื้นที่ในห้าจังหวัดชายแดนได้แก่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมและจังหวัดมุกดาหารโดยจะมีการเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนทางน้ำและทางบกเพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามช่องทางท่าข้ามธรรมชาติรวมทั้งการใช้เครื่องมือเฝ้าตรวจเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจการเวลากลางคืนเพิ่มความเข้มงวดในการตั้งจุดตรวจตามเส้นทางหลักและเส้นทางรองเพื่อสกัดกั้นการเล็ดลอดเข้าสู่พื้นที่ตอนในและสกัดกั้นการลักลอบกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนอย่างเต็มขีดความสามารถและมีประสิทธิภาพต่อไป คุณผู้ชมคะและเมื่อวานนี้นะคะการฝึกผสมภายใต้รหัสหนุมานการเดียน สองพันยี่สิบสาม ได้ปิดฉากลงแล้วค่ะโดยกองทัพบกไทยและกองทัพบกสหรัฐได้มีการเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกันยกระดับขีดความสามารถและความรู้ทั้งในด้านเทคนิคและยุทธวิธีนะคะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่มีมาอย่างยาวนานค่ะซึ่งไฮไลท์ของการฝึกในครั้งนี้นั่นก็คือการฝึกการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงของหน่วยยานเกราะสไตรเกอร์ของทั้งสองประเทศวันนี้เรามีมาฝากคุณผู้ชมนะคะติดตามได้พร้อมกันจากรายงานพิเศษโดยคุณธมนรัตน์ขันทาวินหุค่ะ
จบลงไปแล้วอย่างเป็นทางการสำหรับการฝึกผสมรหัสหนุมานการเดียน สองพันยี่สิบสาม ที่กองทัพบกไทยและกองทัพบกสหรัฐมาร่วมฝึกกันในพื้นที่จังหวัดลพบุรี และไฮไลท์สำคัญคือการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงของหน่วยยานเกราะสไตรเกอร์ ซึ่งนับว่าเป็นหน่วยใหม่ของกองทัพบกไทยที่ได้แลกเปลี่ยนกับกองทัพบกสหรัฐ โดยการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ได้จัดกำลังพลและยานเกราะสไตรเกอร์จำนวนหนึ่งกองพัน จากกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เข้าร่วมการฝึก
ในการฝึก มีการพัฒนามาโดยลำดับขั้นนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาปีที่แล้วก็จะเป็นการฝึก แลกเปลี่ยนกันระดับของร้อยส่วนปีนี้ก็ขยายเฟสขึ้นมาเป็นระดับของพัน โดยในปีนี้มีการฝึกที่สำคัญอยู่สี่รายการฝึกด้วยกันนะครับการฝึกแรกก็คือการฝึกแลกเปลี่ยนก็คือ เป็น cross training แลกเปลี่ยนวิชาการกันระหว่างสองฝ่าย ต่อมาก็เป็นการฝึกของฝ่ายบริการเป็น S A F X นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการฝึกในภาคสนามคือ เอฟ ซี เอ็กซ์ แล้วก็ในวันนี้ก็จะเป็นการปฏิบัติของ การฝึก การดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง ผสมเหล่าระหว่างไทยกับสหรัฐครับ
กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง หรือกองพันสไตรเกอร์ ในปีนี้ได้นำยานเกราะล้อยางที่ได้รับการส่งมอบมาฝึกเพิ่มพูนทักษะให้กับกำลังพล ได้มีความคุ้นชินและคล่องตัวสำหรับการขับขี่ยานเกราะ ขณะที่การฝึกยิงปืนโดยใช้กระสุนจริง จะเป็นการฝึกโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งเป็นการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างกองทัพบกไทย และทหารช่างยานเกราะของกองทัพบกสหรัฐจำลองสถานการณ์การเข้าตี การเจาะช่อง การทำบังกะโลตอร์ปิโด และการโจมตีของกองกำลังทหารแบบผสมเหล่า ทั้งทหารราบ ทหารปืนใหญ่ ทหารช่าง ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี กองพันจู่โจมและอากาศยาน
ในครั้งนี้เนี่ยเราได้ฝึกร่วมกับกองพันที่ หนึ่งขีดหนึ่งหกหนึ่ง ของทบสหรัฐนะครับยุทโธปกรณ์ที่ในปีนี้ที่นำเข้ามาอย่างแรกก็คือสไตรเกอร์ซึ่งเป็นยุทโธปกรณ์ถือว่าเป็นยุทโธปกรณ์ใหม่นะครับ อย่างที่สองในครั้งนี้เขาเอาทหารช่างยานเกราะซึ่งเราก็จะได้เห็นในการเจาะช่องหลักทางยุทธวิธีต่างๆนะครับในส่วนของเราก็ได้รับการสนับสนุนจากทบนะครับโดยเฉพาะปีนี้เราได้รับการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบังกะโลตอร์ปิโดของทหารช่างที่ทำให้ทบไทยเนี่ยหมวดทหารช่างของเราเนี่ยได้เจาะช่องนะครับอันนี้ที่ที่เราได้รับมาเพิ่มเติมครับ สำหรับกำลังพลก็จะฝึกความชำนาญในเรื่องของการกู้ซ่อมนะครับในเรื่องของการใช้อาวุธโดยเฉพาะอาวุธที่เราจะได้รับในอนาคตที่เราเรียกว่า อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับแล้วก็อย่างที่สามก็คือในเรื่องของการปฏิบัติการร่วมกับหมวดทหารช่างที่จะไปกับยานเกราะสไตรเกอร์ว่าเราจะมี การใช้เขาอย่างไรมีการปฏิบัติอย่างไรครับ
ไม่เพียงแค่การฝึกยุทธวิธีด้วยกระสุนจริงเพียงด้านเดียวเท่านั้น การฝึกหนุมานการเดียนในครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกของกองทัพบกไทยที่มีการกระโดดร่มแบบสายดึงประจำที่จากเครื่อง ยู เอช หกสิบ หรือ Black Hawk ด้วย โดยเป็นกำลังทหารราบจากกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ ซึ่งเป็นการผสมผสานการฝึกในทุกรูปแบบ โดยกำลังพลที่ได้เข้าร่วมการฝึกหนุมานการเดียน สองพันยี่สิบสาม กับกองทัพบกสหรัฐก็ได้รับทักษะการรบที่เพิ่มขึ้น เพื่อที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดให้กับกำลังพลของหน่วยในสังกัด และนับเป็นประสบการณ์ที่ดีในการร่วมฝึกผสมในครั้งนี้
สำหรับความรู้สึกในการฝึกครั้งนี้ครับก็ ดีใจครับไม่ไม่ได้ฝึกกับทบสหรัฐหรือว่าเพื่อนมิตรประเทศบ่อยๆ ก็เป็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็ สำหรับในเรื่องการฝึกก็ได้เห็นอะไรที่แตกต่างหลากหลาย แล้วก็มีการได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันระหว่างการฝึกเราและเขาครับก็สำหรับในส่วนของผมที่จะสามารถทำได้ครับก็ จะนำความรู้ที่ได้ไป กลับไปฝึก ลูกน้องที่ค่ายหรือเรียกว่าการจัดตั้ง unit school ภายในค่าย แล้วก็เพื่อเพิ่มทักษะให้กับกำลังพล ในด้านต่างๆต่อไปครับ
การฝึกร่วมระหว่างกำลังพลของทั้งสองประเทศ นอกจากจะสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันแล้ว ยังเป็นแนวทางในการเสริมสร้างให้กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นหน่วยที่สอดรับกับวิสัยทัศน์ของกองทัพบก ในการเป็นกองทัพที่มีศักยภาพ และมีความทันสมัย สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนด้วย
โดยหน่วยของเราเนี่ยนอกจากมีการฝึกกับร่วมกับต่างประเทศแล้วก็มีการพัฒนาหลักนิยมของเราไปด้วยเนื่องจากว่าเราเป็นทหารราบเป็นเกราะเบาซึ่งเป็นหน่วยใหม่ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องรวมถึง การสร้างขีดความสามารถกำลังพล โดยแบ่งเป็นสองส่วนหลักด้วยกันก็คือส่วนแรกเป็นการฝึกคนให้เข้ากับรถที่ได้มาใหม่ สร้างความชำนาญของผู้บังคับรถสร้างความชำนาญของพลขับรวมถึงสร้างความชำนาญของกำลังพลที่ต้องปฏิบัติการร่วมกับรถสไตรเกอร์ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการเพิ่มความสามารถกำลังพลให้ สามารถปฏิบัติในภารกิจที่ เป็นข้อจำกัดของรถสไตรเกอร์อย่างเช่นภูมิประเทศที่ต้องมีการข้ามลำน้ำหรือมีการต้องปฏิบัติในป่าภูเขารวมถึงการปฏิบัติการในเมืองพวกนี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มความสามารถให้กำลังพลมีขีดความสามารถสูงขึ้น ครับ
ทีมข่าวสายทหารททบห้า รายงาน
วันนี้ในอดีต ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ วี อาร์ Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีต ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช หนึ่งร้อยแปดสิบแปด วิหารอาร์ทิมิสในเอฟาซัส หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ถูกเฮโรสตราตัสได้วางเพลิงค่ะ เพียงเพื่อต้องการที่จะจารึกชื่อตนเองลงในประวัติศาสตร์ ปัจจุบันเหลือเพียงซากเสาเท่านั้น วันนี้ในอดีต ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่ง มีผลการประชุมที่เจนีวากำหนดเขตปลอดทหารในเวียดนามบนเส้นขนานที่ สิบเจ็ด แบ่งประเทศเวียดนามออกเป็นสองส่วน คือเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ วันนี้ในอดีต ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโดยพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองแห่งราชวงศ์จักรี มีพระนามเดิมว่าฉิม พระองค์ทรงเป็นพระบรมราชโอรสองค์ที่สี่ในรัชกาลที่หนึ่ง ทรงครองราชสมบัติในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด สิริราชสมบัติ สิบห้า ปี ในแผ่นดินของพระองค์ถือเป็นแผ่นดินทองแห่งวรรณกรรม โดยมีพระปรีชาสามารถในด้านศิลปะแขนงต่างๆ เห็นได้จากมรดกทางวัฒนธรรมที่พระองค์ทรงเป็นผู้สร้าง หมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้วนะคะ รายการข่าวต่อไปรับชมข่าวในพระสำนัก วันนี้ดิฉันกรณัฐพรนิพัฒน์กุลและทีมข่าวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ